สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญานะคะ ก็เป็นวันนี้ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ค่ะ The Starseed Oracle นะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกๆดวงจิตทุกๆสรรพชีวิตนะคะ ทุกๆท่านด้วยค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงาน The Starseed Oracle นี้นะคะ Cellular Healing The Seed of Mitaka Your life is canvas Star Ancestor ว้าว You got the love เหมาะมาก พลังงานเป็น random นะคะ แล้วเป็น timeless ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเปิดพลังงาน ในวันแห่งความรักนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะลงได้ครบไหมนะ ไม่งั้นก็จะ ตามนั้นค่ะนะ เพราะว่า เรียนเพื่อนๆอยู่แล้วว่าเป็น random ก็ ถ้าไม่ทันวันนี้ก็พลังงานอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เปิดพลังจิตด้วยการส่งพลังงานมาพร้อมๆกันค่ะ เป็นพลังงานที่เรียกว่า เป็นสายธารแห่งปัญญา เป็นพลังงานที่ เยียวยาลึกสุดหัวใจเลย ท่านบอกว่าปลุกทรัพย์แห่งปัญญาค่ะนะ มันอยู่ในขอบเขตที่งดงามมากค่ะเพื่อนๆ เยียวยาลึกระดับเซลล์ การระลึกถึงรากเหง้าแห่งดวงดาว เป็นช่วงเวลาที่ดวงจิตเหมือนคืนอำนาจให้ตัวเองค่ะนะคะ เรียกว่าปล่อยความสัมพันธ์ความคิดหรือบทบาทที่ดูดพลังออกไป กลับมาเป็นตัวเองให้เต็มเปี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆ มันคือเส้นทางสายธรรมที่มั่นคงจากความสมบูรณ์ภายในอย่างแท้จริงเลยว่า Star Ancestor เป็น Hidden Secret นะคะ คือเรียกว่า มองเข้าไปลึกๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะต้องวางขอบเขตไพ่บอกชัดว่าถ้าเพื่อนๆวางขอบเขตให้ชัดการงานจะดีขึ้น อย่างชัดเจน มันจะสร้างงานจากตัวตนของเพื่อนๆที่แท้จริง งานที่เหมาะสร้างสรรค์เยียวยาต่างๆ มันทำให้เพื่อนๆเป็นตัวเพื่อนๆเองได้อย่างอิสระค่ะนะ เพราะฉะนั้น คือมันสื่อถึง การเรียนรู้ความรักแบบใหม่ค่ะนะที่เป็นความรักที่ไม่พึ่งพิงจนสูญเสียตัวตน เป็นความรักที่รักคือรักอะนะคะ คือ ความสัมพันธ์ถูกยกระดับทุกๆความสัมพันธ์ถูกยกระดับด้วยความเข้าใจ คือรักตัวเองให้เต็มเปี่ยมแล้วเพื่อนๆจะเปิดทางทุกอย่างให้ความรักที่เท่าเทียมมันเข้ามาได้นะ มันจะไม่ทำให้เพื่อนๆอ่อนแรงลงจะทำให้มั่นคงจะทำให้สง่างาม เรียกว่าการเงินในพลังนี้ก็เชื่อมกันเชื่อมกับความคิดสร้างสรรค์เมื่อเพื่อนๆเยียวยาผู้อื่นนะคะจะสามารถนำประสบการณ์ชีวิตมาสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นได้นะเพื่อนๆ ก็ มีประสบการณ์สิ่งใด ที่ผ่านมาค่ะ มันจะสามารถปลดล็อกคนอื่นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆตั้งขอบเขตรักษาพลังงานของตัวเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะกลับคืนมาสินทรัพย์ก็จะกลับมาหา เหมือนเพื่อนๆคือผืนผ้าใบของจักรวาลวาดชีวิตตัวเองด้วยความเป็นจริงอะค่ะนะ แล้วก็เหมือนดวงดาวแต่งแต้มสีสันให้ ในชีวิต เพราะฉะนั้น ทรัพย์ที่แท้เมื่อเพื่อนๆเป็นตัวเองอย่างแท้จริงใจมั่งคั่งจริงโลกก็จะตอบรับอย่างที่เพื่อนๆเป็น นั้นทุกๆประสบการณ์ที่ผ่านมาเก็บมันไว้แล้วคิดแต่เรื่องบวกพลังบวกค่ะนะสิ่งนั้นก็จะเยียวยาเพื่อนๆและเยียวยาคนรอบข้างได้อย่างดีเช่นกันก็ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังนะคะถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางธรรมและทางโลกร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีค่ะสวัสดีนะคะแล้วเจอกันค่ะ